ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
ตามนั้นเลยค่ะ ไม่พูดอย่างอื่นเลยเหรอคะ ไม่ค่ะ ค่ะ
เรามีแขกรับเชิญที่เป็นหนึ่งในคนที่เอี่ยวในข่าวจำข่าวนี้ได้ไหมดาราผู้หญิงต้องสงสัยนะ แต่งงานกับไฮโซนามสกุลดัง แต่โดนสามีซ้อม ดาราสาวลูกสองคนนี้เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นคนที่โดนลูกหลงด้วยนะคะ มาดูซิว่าเป็นยังไงใช่หรือเปล่านะคะนั่งกับเราตรงนี้แล้วคุณเนยโชติกาสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัส
เนยเจ็บ
ะ
ดีค่ะเจ็บมากเลยค่ะ
คอไหมเน ย
เขียวช้ำไม่ใช่
ได้แก้ข่าวเรียงลูกสองเราก็ลูกสอง
แก้ไปแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใกล้เฉียดเราเลย จะบอกว่าคือสามีเนยอ่ะคบกันมา12
อืม
ปีใช่ไหมคะคำหยาบที่นางจะพูดคำหนึ่งเนยยังไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นในเรื่องซ้อมอ่ะมันไกลตัวเรามาก
อืม
จริงๆพี่เออ
เคลียร์
ไปคิดว่าเป็นใครไปคิดกันเองบอกเลยว่าไม่ใช่หนิงไม่ใช่หนิงแน่นอนไม่ใช่เนยด้วย
อืมไม่ใช่ด้วยค่ะ
และได้ข่าวว่าคือคุณพ่อหรือคุณสามีเนี่ยหลงลูกสาวมากจนตอนเนี้ยเซ็นยกมรดกทั้งหมด
หนักมาก เดี๋ยว
ให้แล้วเหรอ
ไม่เขาคง plan บ้างอะไรค่ะฝั่งคุณยงคุณย่าเขาอะไรอย่างเงี้ยคงมีแบบคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คงไม่ได้ขนาดนั้น
ค่ะ
อืม
ก็ต้องจัดสรรของภรรยาด้วยของลูกก็ต้องด้วย
ใช่ก็ดีค่ะก็ดี
แต่ก็ดีค่ะเลย
พี่ถามเลยตอนนี้ลูกกี่คนแล้ว
สองค่ะ
คือแค่เลี้ยงเด็กแค่หลานพี่คนเดียวแม่งก็ยุ่งมากแล้วนะ
ค่ะ
นี่คือลูกสองแล้วคุณเอาเวลาไหนมาบริหารธุรกิจของคุณน่ะ
คือเนยเป็นคนที่แบ่งเวลาค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าวันไหนออกไปทำงานก็คือทำเลยแต่กลับบ้านปุ๊บเนี่ยมันเป็น quality time ละที่เราต้องอยู่กับลูกแล้วก็ดูแลลูกกับสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนยทำโชว์คอสเมติกมา5
อืม
ปีแล้วก็แบบ เรารักมันมากอ่ะแล้วเราตั้งใจอ่ะแล้วเราก็มีความสุขที่จะทำตรงนี้อ่ะพี่
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเป็นดารายุคแรกๆที่มาจับธุรกิจและประสบความสำเร็จมากนะ
ใช่
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็มีแบบ6-7 ปีแล้วนะคะ
ใช
โอ้โห
่ คุณยึดหลักอะไรแล้ววันนี้เห็นว่าบอกว่ามีตัวใหม่มาด้วย
วันนี้มากับแป้งโชว์สูตรใหม่ด้วยมัน
ใช
อืม่
พิเศษยังไงตัวเนี้ย
คือเนยทำโชว์มา 5 ปีค่ะ แล้วปีที่แล้วเนี่ยออกสูตรใหม่ เป็นสูตรแบบ brightening คือสูตรเดิมของเราอะค่ะ เป็นวิตามิน E กับ anti aging ที่เข้มข้นดีอยู่แล้ว แล้วเราก็ปรับเป็นใส่
อืม
brightening เบลอรูขุมขน ปรับพับใหม่ให้เนียนนุ่มกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะคนที่ใช้ค่ะ จะรู้สึกได้เลยว่ามันเนียนกลืนไปกับผิวได้เลย ใครที่มีปัญหาเรื่องแต่งหน้าไม่ติด
อืม
หรือแป้งมันไม่ซึมหน้าลอยหน้าวอกจบไปเลย คือเลือกโชว์แล้วจะกลับมาใช้ซ้ำคือลูกค้าเราเยอะมากค่ะ
อืม
คนที่ได้ลองแป้งใหม่ที่เราออกไปปีหนึ่งเนี่ยทุกคนกลับมาซื้อซ้ำหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกเลยว่ารีวิวเราเยอะมาก
อืม
ทุกคนจะบอกว่าหุยใช้แล้วแบบมันเนียนกลืนไปกับผิวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนียน
และเห็นบอกว่าทุกขั้นตอนใส่ใจวัตถุดิบที่นำเข้าหรือว่าการดูแลเนี่ยดูเองด้วย
ใช่ค่ะไอสูตร brightening เนี่ยไอตัว bright เนี่ยเราได้รางวัลด้วยนะคะ เป็นงานวิจัยจากฝรั่งเศสก็คือเอาสารตัวนี้เข้ามาเลยมาใส่
อืม
คือมันดีอยู่แล้วให้มันดีเข้าไปอีกค่ะ
อื้อหือ
เพิ่มเข้าไปอีก
ใช่
ไหนตัวไหนไหนขอดูหน่อยสิคะ
อันนี้เป็นแป้งโชว์ค่ะ แต่อันเนี้ยคือเนยไม่พูดเยอะเลยเพราะมันขายดีมากอยู่แล้ว
โอ้ยจ้า
<laughs> วันนี้มีตัวใหม่ที่โชว์เพิ่งออกใหม่มาด้วยแนะนำค่ะ
คือ
เป็นเซรั่ม อันนี้เป็นแป้ง
อืม
เดี๋ยววันนี้เนยจะมาให้ดูอะไรให้ดูแป้งหรือดูเซรั่ม
แต่ว่า มาพูดแป้งก่อนค่ะ คือแป้งออกมาปีนึงแล้วมันขายดีมากก็คือ
คุณพับคุณนิ่มขึ้นจริงๆอะนิ่มมาก
พับมันแบบนิ่มเวอร์แบบดีขึ้นทุกอย่างเลยอะค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยเป็นผู้ชายไม่รู้เรื่องหรอก
พี่ลองจับ
แล้วจับแล้วมันก็จะนุ่ม
เนี่ยมันนุ่มจริง
พับที่ดีนะพอนุ่มนะการเกลี่ยแป้งก็จะดีขึ้น
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ด้วยใช
ใช่
่
คือมันทำให้แป้งอะเกลี่ยติดทนดีขึ้นด้วย
อุ้ย อืม
อ๋อแต่นี่คือความสำเร็จตลอด1 ปีที่ผ่านมาอีตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเยอะเพราะขายดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไอตัวใหม่นี่คือตัวอะไร
ตัวใหม่เป็นเซรั่มเกาหลีค่ะเป็นเซ
คืออะไรอ่ะ
อืม
รั่มหมอเกาหลี เดี๋ยวก่อนที่จะพูดเรื่องนี้เนยขอเท้าที่มาที่ไปก่อน เพราะก่อนหน้านี้เนยลองเครื่องสำอางมาเยอะมาก
ค่ะ
เป็นคนที่บ้าคลั่งลองเครื่องสำอางเพราะเราขายเครื่องสำอางใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
แล้ววันหนึ่งหน้าเรารู้สึกว่ามันแพ้มันแห้งมันขาดการบำรุง เรานอนน้อย
อืม
เรารู้สึกว่าโหยหน้าฉันไม่ไหวละ แล้วช่วงที่เป็นคือมีผดแบบเยอะมากๆเลย ก็เลยแบบไปปรึกษาพี่คนนึงค่ะเขาบอกว่าเขาใช้เซรั่มของหมอเกาหลีอยู่ แล้วเนยก็เลยฝากเขาซื้อมา แล้วมีโอกาสได้ใช้1ขวด2ขวด3ขวด
อืม
แล้วเฮ้ยหน้ามันแข็งแรงขึ้นมาก แล้วมันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือมันแบบไม่แห้งเห
อืม
ใช่
รอมันชุ่มชื้นขึ้นเหรอฮะ
มันชุ่มชื้นขึ้น มันรู้สึกว่าผิวสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เนยก็เลยบินไปเกาหลีเลย แล้วก็ขอซื้อสูตรเข้ามา
เดี๋ยวนะที่เนยบอกว่าไปซื้อเซรั่มหมอเกาหลีคือซื้อเซรั่มจากหมอที่เกาหลีเลย
นางขายนางขายอยู่แล้วที่โรงพยาบาลของนาง
อ๋อ
คือเป็นนาง
อ๋อ
ทำโรงพยาบาลที่เป็นเกี่ยวกับ skin ค่ะ
แล้วเอามาลองกับตัวเองอุ้ยเจ๋งมาก
ใช่คือเขาขายอยู่แล้วที่คลินิกเขาขายดี
ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลเลยแหละ แล้วเนยก็ไปซื้อมา3ขวด
อืม
แล้วขวดที่4จะขึ้นปุ๊บอะไปซื้อเองเลย แล้วไปคุยกับเขาขอเจอเขาว่าเนยอยากจะซื้อเซรั่มตัวนี้มาขายที่เมืองไทย
อ๋อเราลองกับหน้าเราเราถูกใจเฮ้ยคนอื่นต้องใช้ดีเหมือนเราก็ไปคุยธุรกิจเลย
ใช่ค่ะ ใช่ไปคุยมาแล้วก็ไปซื้อเขามาเลยทั้งสูตร
จนได้เป็นตัวนี้
แล้วก็ให้เขาผลิตเลยคือ 100% ผลิตจากเกาหลีเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่านำเข้า100%
ใช
อ๋
่
อ๋ออ่ะตัวนี้ชื่อว่าอะไร
อ
เป็นโชว์สกินค่ะ เป็นไฮยาเซรั่ม drop ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีไฮยา
อืม
มีมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจน
บอกผู้ชายอย่างพี่เข้าใจด้วยอีไฮยามันคือ
ผู้ชายก็ใช้นะจริงๆ
ไฮยาคืออะไรวะ
มันเป็นคำปัจจุบันนี้
จริงๆอ่ะสามีเนยก็ใช้แล้วตอนนี้คือเนยเขาก็เห็นว่าเอ้ยทำไมมาจับแก้มรู้สึกว่าแบบคุณภรรยาแก้มเนียนนุ่ม
อ๋อเจ้า
ผิวชุ่มชื่นขนาดว่าเราไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
ไฮยาเนี่ยมันหลักๆของเขาก็คือช่วยในเรื่องของความอิ่มน้ำชุ่มชื้นเยอะๆเลยพี่
ใช่ค่ะเหมือนเติมน้ำให้ผิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะอธิบายให้ฟังมันช่วยบำรุงอะไรบ้าง
คือมันจะเติมน้ำให้ผิวเวลาใช้แล้วตื่นมาหน้าจะฟู
อืม
จะนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะผิวมันก็จะแบบว่าสุขภาพดีขึ้น
อืม
อ่ะระหว่างอธิบายขอดูเนื้อเซรั่มด้วยได้ไหมอ่ะ
แล้วมันทายังไงอ่ะ
เออยังไงยังไง
มัน drop อย่างนี้เลยค่ะเป็นเซรั่ม drop ของเราอย่างนี้
เออ
อืม
ปุ๊บ
อ่ะแล้วยังไงกี่ดอก
ประมาณแบบ3-4 drop คือขวดหนึ่งอ่ะใช้ได้นาน2-3เดือนเลยนะคะ
เออ เสร็จปุ๊บ
แล้วมันจะแบบ
แล้วก็โปะหน้าเหรอ
โปะหน้าโปะคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
อ๋อตบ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 
เช้าเช้าเย็นป่ะหรือว่าเย็นก่อนนอนอย่างเดียว
มันจะแบบ เช้าเย็นค่ะคือเช้าแล้วก่อนนอน
อ๋อก่อนตัวบำรุงตัวอื่นให้เป็นการเสริมไปก่อน
ใช่ ใช่ค่ะแต่จริงๆเนยใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะเพราะมันเข้มข้นมากจริงๆค่ะตัวนี้มีไฮยามีคอลลาเจนนะคะมี niacinamide ที่จะแบบช่วยปลอบประโลมผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือหือ
นั่นก็แสดงว่าพวกริ้ว
อ๋อ
พวกริ้วรอยต่างๆใช่ช่วยได้มากเลยคนที่30บวกเนยบอกเลยตัวนี้แนะนำเลยค่ะเป็นคอลลาเจนด้วยแล้วก็ลูกค้าที่ส่งรีวิวมาค่ะเขาก็จะบอกว่า
รอยก็ช่วยได้
ดูสิแม่พิธีกรใจตรงกันเลยฟังแล้วสนใจมาก
ลองซิลองซิ ลองเลยค่ะลูบไปเลย
อยากรู้อ่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คือกระช่วยเรื่องแบบ
ขอ
รู้กลิ่นดีด้วยอ่ะ
รูขุมขนกระชับเสริมสร้างคอลลาเจน
แล้ว คือชมพู่ชอบปัจจุบันอย่างนี้คือเครื่องสำอางนะไม่จำเป็นต้องมีกลิ่นหอมรุนแรงหรือ
ค่ะ
อืม
มีอะไรที่มันไม่จำเป็นนะเนาะ
คืออันนี้เป็นกลิ่นหอมจากแบบสารสกัดจากดอกไม้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ธรรมชาติ
เออ
ธรรมชาติ
อุ๊ย
เออ
เลย
ดีเนาะ
เฮ้ยคนหน้าแห้งต้องช่อบแน่เลยคุณผู้ชมเพราะว่า
ใช ใช่ค่ะคนที่หน้าแห้งแบบผิวขาดการบำรุงเลยแห้งเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยแล้วโดยเฉพาะผิวแพ้ง่ายด้วย
นี่ รู้สึกเลยอ่ะ โอ
อ้ืม
แล้วตัวเนี้ยเนยเพิ่งออกมาแค่เพิ่ง2
แสดงว่า
เดือนค่ะแล้วขายล็อตแรกจะหมดแล้วล็อต
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
2กำลังมา
งั้นแสดงว่าผิวแห้งก็เหมาะ
เหมาะที่สุดเลยค่ะถ้าใครผิวคือเหมาะทุกสภาพผิวแต่ถ้าผิวแห้งเสียสะสมผิวไม่ได้รับการบำรุงอาจจะเหมาะมาก
ผิวมันก็เหมาะ
แล้วเรารู้สึกเลยนะคุณไม่ต้องหยดเยอะหยดเดียวได้ทั้งหน้าทั้งคอเลยเนี่ย
คือ 3-4 รอบคือขวดเนี้ยเนยจะบอกว่าใช้ได้นาน2-3 เดือนค่ะ
หมายถึงเช้าเย็นเช้าเย็นก็คือเดือนละ60ครั้ง
ใช่ใช้ได้นานคือเนยใช้
แล้วขวดหนึ่งใช้ได้ถึง2เดือนก็โอเค
2-3 เดือนค่ะ
ก็มากกว่า120ครั้ง พี่ไม่เชื่อต้องไปลองที่บ้านอาทีมงานเก็บขวดนี้ให้พี่หน่อย
เอาเดี๋ยวมีให้เดี๋ยว
เฮ้ย จะขอด้วย
เอา
มีให้
เหมือนกัน
ได้เหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราขอโชว์ก่อนเรา
พี่
โอ
มีให้
พวกเราต้องขอเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตั้งแต่เปิดตัวมานะต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมาก
เคได้
ใช่ค่ะเนยเพิ่งขายได้2
อืม
เดือนเอาจริงพฤศจิกาธันวาของล็อตแรกหมดแล้ว
ว้า
ล็อต
เหรอ
ว
2เพิ่งเข้ามาเนี่ยค่ะเพิ่งเข้าวันนี้สดๆร้อนๆ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมรู้ว่าของมันดีแต่คนรอบข้างคุณสามีว่ายังไงบ้าง
สามีตอนแรกเริ่มจากจับผิวเราแล้วเออนุ่มจังเลยผิวหนูแบบว่าจากที่เคยแบบว่าแห้งๆผดเยอะก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยใช้ด้วยค่ะ
อืม
คือเขาเป็นคนใช้อะไรยากมากเขาเห็นเราใช้เป็นปีเขาถึงกล้าใช้
โอ้โห
โอ้แสดงว่าผู้ชายถ้าผู้ชายชอบใช้แสดงว่าเขาก็รู้สึกด้วยนะ
เขารู้สึกค่ะเขารู้สึก
ไม่เหมือนพี่เลยอะไรวางไว้ใช้หมด
<laughs> ก็ต้องดูแลตัวเองนะพี่นะ
ใช่
ตัวนี้แนะนำจริงๆค่ะ
เอาอย่างงี้ถ้างั้นขอโปรดีๆเปิดต้นปีใหม่แบบนี้กับชาวคุยแซ่บโชว์
ค่ะ คือวันนี้เป็นครั้งแรกที่เนยมาออกเป็นเซรั่มในทีวีนะคะเพราะฉะนั้นจัดโปรพิเศษในการออกครั้งแรกแล้วก็ปีใหม่ด้วยค่ะเป็นโปรเซรั่มนะคะบวกกับแป้งโชว์
ค่ะ
ในราคาพิเศษมากๆแค่ 1,990 บาท
ได้สองอย่างเหรอ
ไม่พอในแถมแป้งอีก1ชิ้นไปเลยเท่ากับว่าวันนี้ค่ะซื้อเซตหนึ่งแล้วก็แถมแป้งไปอีก1ในราคา
โอ้โห
1,990 ค่ะ
3 ชิ้น
3ชิ้น
คุ้มจังเลย
สามารถเช็คดูได้เลยค่ะปกติโชว์ไม่เคยจัดโปรโมชั่นนะคะจะจัดเฉพาะเวลาแบบมีรายการหรือว่ามีช่วงพิเศษเท่านั้นเลยค่ะ
เข้าใจ อ่ะส่งฟรี EMS ด้วยนะ ตอนนี้ใครสนใจนะ
ใช่ค่ะ
เข้าไป add ไลน์ก่อนเลยมี
add ไลน์เลยค่ะ
at ด้านหน้าก็คือ show cho_cosmetics มี S ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่า Facebook หรือว่า IG @show cho_cosmetics tics นั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ แนะนำเป็นทางไลน์นะคะก็คือ @show_cosmetic หรือว่าสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอได้เลยนะคะโปรโมชั่นเป็นเซรั่มนะคะบวกกับแป้งเนี่ยราคา
งั้น
1,990 บาทไม่พอแถมแป้งอีก1ชิ้นไปเลยวันนี้นะคะเฉพาะคนที่
คุณผู้ชม
add ภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ
ต้องรีบคว้านะในฐานะผู้หญิงด้วยกันรู้อยู่กระแสเขาดีแล้วก็ขายดีมากจริงๆ ไม่ต้องพูดเยอะรีบ
ค่ะ
add ไลน์ก่อนเลยดีกว่าเนอะ
จริงค่ะ จริงๆเนยมีจำกัดแต่เนยไม่กล้าพูดเพราะว่าครั้งที่แล้วอะไลน์มันเต็มไปหลายวันมาก เพราะฉะนั้นคนที่ add วันนี้ทักมาเลยค่ะได้ แต่อาจจะตอบตามหลังช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแค่ฟังเสียงรู้แล้วว่ามันคุ้มมากเพราะว่าผมว่าโปรโมชั่นนี้และผลิตภัณฑ์นี้น่าจะดีที่สุดแล้วถือว่าเป็นของขวัญ
อืม
ใช่ค่ะ
ปีใหม่จากคุณเนยสู่คุณผู้ชมทุกคนด้วยกันละกันขอทีมงานบอกว่าขอโปรโมชั่นอีกที
ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือโปรโมชั่นนะคะเป็นโชว์เซรั่ม1ขวดนะคะ กับแป้งโชว์นะคะ 1,990 บาท แถมแป้งอีก 1 ชิ้นไปเลย
นู่นชมพู่ไปนู่น
ยึดแล้วนะอ้าวค่ะ
ยึดไปแล้วเหรอคะเดี๋ยวขอ
ขายของก่อน
แป้งไม่ดี
ทำโปรก่อนเดี๋ยวขอทำโปรก่อน
ไหม
ไม่ดีไม่ขายนะคะ สั่งเลยเพราะเซตนี้เช็คได้เลย ไม่มีโปรดีกว่านี้อีกแล้วนะคะ ได้ 3 ชิ้น 1,990 บาทนะคะ ส่งฟรี EMS ด้วยค่ะ
แล้วก็ Line @show_cosmetics นะครับและ FB และ IG เนี่ย _show_cosmetics หรือว่าสแกน QR code หน้าจอก็ได้เนอะขอบคุณมากนะ
ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
ขาย
ค่ะขอบคุณ
เช่นกันนะค
ดีๆตลอดปี
นะคะ
ะ
นะ
นี่เดี๋ยวให้ใช้
ขอนะขอนะ เอามา
ดี
เอาปล่อย
เร็วเอามา
ดีดีค่ะ
เขาระหว่างสาวๆทะเลาะกันอยู่ช่วงหน้ามาคุย
ไม่เมาสิเราไม่เมาเรื่องคนอื่น เรานี่ดูคุยแซบกันดีกว่า
บอกคุณผู้ชมดีกว่า ดูคุยแซ่บโชว์แล้วนะจ๊ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้านบนด้วยค่ะ